ครับ ตอนนี้ ทางออดี้จะนำอยู่ประมาณ สามแผ่นนะครับ ทามิยาก็ รู้สึกว่าจะโดนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ทางออดี้ก็ เซ็ตรถจัดกัน อย่าง เต็มฝีมือ รู้สึกว่าจะโดนทิ้งเรื่อยๆแล้วครับโดนหามแล้วนะครับ